หนึ่งในรูปแบบธุรกิจที่ทำให้ผู้ประกอบการสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดคือการทำธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ ซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ต้องการให้เจ้าของกิจการเข้าใจและสามารถสร้างระบบแฟรนไชส์ได้อย่างเข้มแข็งขึ้น จึงจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนศักยภาพธุรกิจไทยค่ะ นี่คือกิจกรรมยกระดับธุรกิจสู่เกณฑ์มาตรฐานคุณภาพการบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์หรือที่รู้จักกันในชื่อ DBD Franchise Standard โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Next Gen Franchise ยกระดับมาตรฐานสร้างโอกาสในการขยายธุรกิจอย่างมืออาชีพ เพื่อยกระดับธุรกิจของคนไทย ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเกณฑ์มาตรฐานอย่างเข้มข้น การเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ การศึกษาธุรกิจแฟรนไชส์ต้นแบบ และการให้คำปรึกษาเชิงลึกรายธุรกิจ รวมทั้งการตรวจประเมินณสถานประกอบการ โดยผู้เชี่ยวชาญตัวจริงด้านธุรกิจแฟรนไชส์เพื่อก้าวสู่การเป็นแฟรนไชส์ที่มีมาตรฐานระดับสากล โดยธุรกิจที่ผ่านการตรวจประเมินจากโครงการ Franchise Standard จะมีสิทธิ์ใช้ตรา DBD Franchise Standard และมีโอกาสในการเข้าร่วมงานแสดงธุรกิจแฟรนไชส์ทั้งในและต่างประเทศกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และความพิเศษในปีนี้ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ร่วมมือกับพันธมิตรด้านการเงิน เอส เอ็ม อี D-Bank มอบสิทธิพิเศษด้านสินเชื่อให้กับผู้เข้าร่วมโครงการในทุกรุ่น สำหรับธุรกิจแฟรนไชส์เป็นธุรกิจที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ สร้างมูลค่าทางการตลาดกว่า สามแสนล้านบาท และมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ต่อปี ผู้ประกอบการที่ต้องการก้าวสู่ความสำเร็จ ต้องไม่พลาดในการเข้าร่วมโครงการ DBD Franchise Standard นะคะ หรือถ้าชอบข่าวสารสำหรับคนทำธุรกิจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ ให้คุณได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้นค่ะ